คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast เคยได้ยินไหมครับ ที่เขาบอกว่า คุณไม่ได้เลือกพระเจ้า แต่เป็นพระเจ้าที่ทรงเลือกคุณ ต้องเคยได้ยินแน่ๆเลยใช่ไหมครับ พระคัมภีร์บอกเราไว้ครับว่า พระเจ้าทรงเลือกเราเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงสร้างโลกนี้ขึ้นมาอีกนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าเรื่องราวที่เราพบเจอทุกวันนี้ อาจจะทำให้เรารู้สึกต่างออกไป บางทีก็มีเรื่องเข้ามาให้ต้องกลุ้มใจ ให้ต้องรู้สึกไม่สบายใจไม่เว้นแต่ละวันเลย นี่หรือเปล่าที่บอกว่าพระเจ้าทรงเลือกเรา คือเลือกให้เราต้องพบเจอแต่ความชอกช้ำตำใจแบบนี้ คงจะรู้สึกแบบนี้กันเลยใช่ไหมครับ ผมเองก็เป็นนะ แต่ไม่ใช่นะครับ พระเจ้าไม่ได้เลือกเราไว้เพราะอยากให้เราเจอความเจ็บปวดนะครับ พระคัมภีร์บอกว่า อย่าแปลกใจกับความทุกข์ยากแสนสาหัสที่กำลังเกิดขึ้นเพื่อทดสอบเรา เหมือนว่ามันเป็นเรื่องแปลก แต่พระคัมภีร์บอกให้เราชื่นชมยินดีเสมอ ที่ได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์ เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระองค์ปรากฏ พวกเราก็จะชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้น ผมมั่นใจครับว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ออกจะเข้าใจยาก ว่าทำไมเราถึงต้องทนทุกข์ก่อน ถึงจะชื่นชมยินดีกับการมาปรากฏของพระคริสต์ได้ แต่ผมอยากหนุนใจผู้ฟังทุกคนนะครับว่า พระเจ้าของเราทรงสัตย์ซื่อ พระเจ้าไม่เคยปล่อยให้เราต้องรอเก้อ และไม่มีอะไรที่พระเจ้าทรงให้เกิดขึ้นอย่างไม่มีเหตุผลนะครับ มันยากมากครับ ที่เราจะมีความหวังใจ ยากที่เราจะยังคงยึดความเชื่อไว้ และออกก้าวต่อไปทั้งที่ยังเจ็บปวดอยู่ คุณไม่ได้กำลังบากบั่นอยู่คนเดียวนะครับ ถ้าคุณเหนื่อยมากแล้วกับการที่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งเลวร้ายต่างๆเพียงลำพัง บอกพระเจ้าเลยครับ ทูลกับพระองค์สิครับ ฝากเรื่องราวความเจ็บปวดไว้กับพระองค์ ให้พระเจ้าพาคุณฝ่าความเจ็บปวดนั้นไปด้วย แล้วผมรับรองเลยว่า เรื่องที่ดูเหมือนยากและเกินกำลังคุณ พระเจ้าจะทรงทำสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง แล้วคุณจะได้เห็นความอัศจรรย์ของพระผู้สร้างของคุณนะครับ ในค่ำคืนนี้อยากจะบอกกับทุกคนว่า จริงครับ ในโลกนี้เราจะประสบเจอกับความทุกข์ยาก แต่พระเยซูได้ชนะโลกนี้แล้ว และสันติสุขที่พระองค์ประทานมาให้เรานั้นไม่เหมือนที่โลกนี้ให้นะครับ สันติสุขนี้คือการที่พระเยซูอยู่ด้วยกับเราเสมอ และวางใจว่าพระเจ้าจะนำเราผ่านความทุกข์ยากร่วมกันกับพระองค์ครับ ผมขอให้หัวใจของคุณเต็มล้นด้วยการทรงสถิตของพระเจ้า ขอให้สันติสุขของพระเจ้า จะโหมเข้ามากระแทกทุกความเจ็บปวดให้กระเด็นออกไปให้หมดเลยนะครับ พระเจ้ารักคุณ พระเจ้าไม่เคยทิ้งคุณ และจะพาคุณฝ่าฟันทุกอย่างไป ขอแค่คุณวางใจ และฝากทุกอย่างไว้ในการดูแลของพระองค์นะครับ รีบพักผ่อนนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGN Podcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ